ลูกจ๋าปรับโต๊ะเร็วๆปรับโต๊ะเร็วๆตรงผู้หญิงน่ะให้ทำเป็นสองแถวเป็นสองกลุ่มค่ะลูก นี่ลูกตรงหน้าผู้หญิงให้อีกกลุ่มหนึ่งค่ะให้ยาวไปอีกกลุ่มหนึ่ง ตรงหน้าผู้หญิงนะคะเป็นอีกแถวอีกกลุ่มหนึ่งอีกเป็นทำเป็นสองแถวค่ะ ค่ะเป็นสองแถวรวมกับผู้หญิงเป็นสองแถวไงคะ ของเราอีกแถวหนึ่ง ไม่ใช่ค่ะลูกหมายถึงทำเป็นแนวยาวน่ะ นั่งเหมือนเดิมมันถูกแล้วนั่งเหมือนเดิมมันถูกแล้ว ให้ผู้ชายไปต่อเป็นอีกแถวหนึ่งไงคะ แถวข้างหน้าผู้หญิง อีก5คนมาด้านหน้าผู้หญิงค่ะมันเบียดเกินไป อีก5คน อีก5คนมาอีกหนึ่งแถวด้านหน้าผู้หญิงนี่ค่ะ อ๋อเข้าใจไหมนี่ เออนั่นแหละ เลื่อนขึ้นมาอีกแถวหนึ่ง ผู้ชายมาค่ะผู้ชายมาต่อตอนแรกให้มาอยู่ด้านหน้าไม่ยอม ให้เขาอยู่ด้านหลัง อุปกรณ์เตรียมมาหรือยัง ตัดมาหรือยัง ยังไม่ตัดเพื่อนยังไม่ตัด